JK โนสวัสดีค่ะ ท่านชื่นชอบพื้นที่กว้างๆหรือเปล่าคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวมือสองค่ะ แปลงมุมนะคะ พื้นที่เยอะมากค่ะทุกท่าน อยู่ทำเลดีด้วยนะคะ อยู่หลัง โลตัสโกเฟรชหนองผึ้งสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ ตัวบ้านเป็นบ้านมือสองรีโนเวทใหม่สวยค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ และไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ 79.8 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว จอดรถได้ 2-3 คันเลยค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านสันคือ ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้โลตัสโกเฟส 600 เมตร อยู่ใกล้ปั๊มปตท.หนองผึ้ง 700 เมตร อยู่ใกล้สำนักงานที่ดิน 1.1 กิโลเมตร ราคา 1,990,000 บาท พร้อมโอนให้ด้วยนะคะ สนใจต้องการนัดชมแปลงจริงนะคะ ต้องการนัดชมตัวบ้านติดต่อนัดหมายล่วงหน้า 1 วันค่ะสำหรับวันนี้ JK โนใส่ข้อมูลและเบอร์โทรคนขายให้ใต้คลิปนะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ เข้ามารับชมบ้านและที่ดิน ที่เราคัดสรรมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ